บทที่ 7491 เสียงตะโกนที่ดังขึ้นอย่างกระทันหันทำให้จีเสี่ยวหมิงตกตะลึงทันที เธอชอบเตรียมพร้อมอยู่เสมอ ดังนั้นก่อนที่จะมาเธอจึงได้พิจารณาสถานการณ์ฉุกเฉินที่อาจเกิดขึ้นมากมาย แต่ทั้งหมดที่เธอพิจารณาคือฝ่ายศัตรู หรือก็คือบรรดาผู้คนที่ถูกปิดกั้นบนถนนว่าจะทำอย่างไร เธอได้พิจารณาแล้วว่าอาจถูกโจมตี อาจถูกด่าทอและอาจมีคนมาขอร้อง หรือแม้กระทั่งมีโอกาสน้อยมากที่จะได้พบกับคนรู้จักในชีวิตจริง แต่เธอได้เตรียมแผนรับมือสำหรับความเป็นไปได้เหล่านี้ทั้งหมด แม้กระทั่งคำพูดที่บอกว่าเสื้อผ้าเป็นของรีไซเคิลและเรื่องที่บอกว่าย้ายมาอยู่ยุโรปกับพ่อแม่ตั้งแต่เด็กก็ไม่ใช่การพูดโดยทันควัน แต่เป็นแผนรับมือที่เธอเตรียมไว้ล่วงหน้าแล้ว แต่สิ่งเดียวที่เธอไม่เคยพิจารณาคือ จะรับมืออย่างไร หากถูกเพื่อนร่วมทีมกัดเอา ดังนั้นเมื่อเห็นว่ามีคนในฝ่ายของตัวเองยิงปืนใส่เธอ เธอก็รู้สึกประหม่าในใจและรีบตะโกนใส่เขาว่า ปาร์คซูยอนคุณพูดเรื่องไร้สาระอะไรนะ ปาร์คซูยอนเป็นชาวเกาหลีที่เข้าร่วมทีมนี้ก่อนจีเสี่ยวหมิงมากกว่า1 ปี เมื่อจีเสี่ยวหมิงต้องการเข้าร่วม เธอก็ได้ส่งข้อความส่วนตัวมากมายให้เขาทาง Facebook ร้องขออย่างขมขื่นจนกระทั่งปาร์คซูยอนจึงเสนอชื่อเธอให้องค์กร นอกจากนี้เมื่อจีเสี่ยวหมิงเพิ่งเข้าร่วม ปาร์คซูยอนยังได้สอนงานเธอด้วยตัวเอง ในเวลานั้นเขารู้สึกว่าจีเสี่ยวหมิงเป็นชาวเอเชียเช่นเดียวกับเขา ในทีมที่มีคนผิวขาวเป็นส่วนใหญ่ การมีใบหน้าชาวเอเชียเพิ่มขึ้นอีกคน จะช่วยลดโอกาสและความกดดันในการถูกกีดกันของชาวเอเชียได้ และการมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันก็สามารถดูแลซึ่งกันและกันได้ ดังนั้นเขาจึงดูแลจีเสี่ยวหมิงเป็นอย่างดี เพื่อที่จะเข้ากับทีมนี้ได้อย่างรวดเร็ว จีเสี่ยวหมิงในตอนแรกเต็มไปด้วยความต้องการที่จะพึ่งพาปาร์คซูยอน ถึงขนาดริเริ่มสร้างความสัมพันธ์ที่คลุมเครือแบบเพื่อนที่มากกว่าเพื่อน แต่ยังไม่เป็นคนรักกับเขา และเพื่อที่จะได้รับความเห็นใจ การสนับสนุนและความช่วยเหลือจากปาร์คซูยอน เธอยังได้เปิดเผยสถานการณ์ส่วนตัวหลายอย่างของเธอตามความเป็นจริงให้เขาทราบด้วย เพียงแต่ว่าจีเสี่ยวหมิงเป็นคนไร้ยางอายและไม่เลือกวิธีการมากกว่าปาร์คซูยอน ดังนั้นหลังจากกิจกรรมไม่กี่ครั้ง เธอก็เริ่มโดดเด่นในทีมอย่างรวดเร็ว และไม่นานสถานะของเธอก็แซงหน้าปาร์คซูยอนไป หลังจากนั้นทัศนคติของเธอก็เย็นชาต่อปาร์คซูยอนมากขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งไปกว่านั้นในขณะที่จีเสี่ยวหมิงเย็นชาต่อปาร์คซูยอน เธอก็เริ่มยั่วเย้ากับหัวหน้าทีม หมุนวนอยู่ข้างๆหัวหน้าทีมทุกวันด้วยใบหน้าแห่งความชื่นชม ซึ่งทำให้ปาร์คซูยอนไม่พอใจมากยิ่งขึ้นไปอีก ปาร์คซูยอนมีความโกรธแค้นอยู่ในใจอยู่แล้ว แม้จะไม่มีการสะกดจิตของเย่เฉิน เขาก็ไม่พอใจจีเสี่ยวหมิงมานานแล้ว เมื่อมีการสะกดจิตซ้อนเข้ามาความไม่พอใจนี้ก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น ดังนั้นตอนนี้เขายิ่งมองจีเสี่ยวหมิงมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเกลียดชังมากเท่านั้น ถึงขั้นคันฟันด้วยความเกลียดชัง เขาจึงชี้ไปที่จีเสี่ยวหมิง และตะโกนเสียงเข้มว่า จีเสี่ยวหมิง คุณเป็นคนจีนโดยกำเนิดเมื่อไม่กี่เดือนก่อน ยังเป็นแค่ช่างภาพสมัครเล่นที่หาเช้ากินค่ำต้องอาศัยเงินกู้ทางออนไลน์ เพื่อรวบรวมเงินค่าตั๋วเครื่องบินมายุโรปด้วยซ้ำ คุณมีหน้ามาโกหกต่อหน้าสาธารณชนว่าคุณย้ายมาตั้งแต่เด็กได้อย่างไร ถ้ารู้ว่าคุณเสแสร้งขนาดนี้ตั้งแต่แรกผมไม่ควรให้คุณเข้าร่วมกับพวกเราเลย จีเสี่ยวหมิงตกใจหัวใจของเธอเต้นแรง จนแทบจะหลุดออกมา ตามมาด้วยความรู้สึกสูญเสียการทรงตัวที่ทำให้ขาของเธออ่อนแรง เหงื่อเย็นๆก็ไหลออกมาอย่างควบคุมไม่ได้ เธอไม่เคยคิดเลยว่าปาร์คซูยอนจะจู่โจมเธออย่างกระทันหัน แถมยังเป็นการเปิดโปงเธอในสถานที่ประท้วง และต่อหน้ากล้องถ่ายทอดสดมากมายขนาดนี้ แต่โชคดีที่สมองของเธอหมุนเร็วเมื่อผู้คนรอบข้าง เริ่มมองเธอด้วยสายตาที่ตั้งคำถาม เธอก็กล่าวด้วยความเจ็บปวดในใจทันทีว่า ปาร์คซูยอน ฉันปฏิบัติต่อคุณเหมือนรุ่นพี่บนเส้นทางของการรักษาสิ่งแวดล้อม เป็นแบบอย่างของการทำความดีเพื่อโลก แต่คุณกลับพยายามให้ฉันเป็นแฟนของคุณมาโดยตลอด ฉันเคยบอกไปแล้วว่าฉันไม่ต้องการพิจารณาความสัมพันธ์ส่วนตัวในช่วงนี้ ต่อให้คุณรู้สึกเจ็บปวด คุณก็ไม่จำเป็นต้องมาใส่ร้ายฉันในเวลานี้ใช่ไหม ฉันใส่ร้ายคุณเหรอ ปาร์คซูยอนตำหนิอย่างโกรธเคือง คุณบอกว่าคุณย้ายมาอยู่ยุโรปตั้งแต่เด็ก ดีละ งั้น คุณบอกมาสิว่าคุณย้ายมาอยู่ประเทศอะไร จีเสี่ยวหมิง รู้ว่ามีคนจำนวนมากกำลังถ่ายวิดีโอด้วยโทรศัพท์มือถือ และหลายคนก็เริ่มถ่ายทอดสดบนแพลตฟอร์มออนไลน์แล้ว เธอทำได้เพียงกัดฟันพูดว่า ฉันย้ายมาอยู่สวีเดนมีอะไรเหรอ สำนักงานใหญ่ขององค์กรสิ่งแวดล้อมที่จีเสี่ยวหมิงเข้าร่วมตั้งอยู่ในสวีเดน นี่เป็นเพราะสมาชิกส่วนใหญ่ในทีมเป็นนักรณรงค์สิ่งแวดล้อมหัวรุนแรงชาวสวีเดน พวกเขาได้รวมตัวกันเป็นกลุ่มด้านสิ่งแวดล้อมอย่างแท้จริง และนักรณรงค์สิ่งแวดล้อม หญิงที่มีชื่อเสียงก็เป็นหนึ่งในทีมหลักระดับสูงสุดของกลุ่มนี้ด้วย บทที่ 7492 ส่วนองค์กรของจีเสี่ยวหมิงนั้น ในกลุ่มที่ให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ด้านสิ่งแวดล้อม เป็นหลักแห่งนี้ยังคงถือเป็นเพียงทีมเล็กๆ ที่ไม่ค่อยมีตัวตนมาก นักเพื่อให้สามารถต่อสู้เพื่อสถานะและอำนาจในการพูดที่สูงขึ้นในกลุ่ม พวกเขาจึงเริ่มจัดการประท้วงในยุโรปบ่อยครั้ง เมื่อจีเสี่ยวหมิงหนีออกจากอเมริกาอย่างน่าอับอาย เธอบินจากอเมริกามาสวีเดน ดังนั้นเธอจึงยกชื่อสวีเดนออกมาเพื่อพยายามหลอกล่อให้เรื่องผ่านไป ปาร์คซูยอนเยาะเย้ยคำโกหกของเธอ และกล่าวอย่างเย็นชาว่า คุณบอกว่าคุณอพยพไปสวีเดน งั้นคุณก็ต้องได้หนังสือเดินทางสวีเดนมานานแล้ว ผมอยากจะถามว่าวันนี้ที่เราเดินทางเข้ายุโรปเหนือ ทำไมหนังสือเดินทางที่คุณถือมาถึงยังเป็นหนังสือเดินทางจีนอยู่ล่ะ ยังไงซะทุกคนก็มีหนังสือเดินทางติดตัวมา คุณกล้าที่จะหยิบหนังสือเดินทางของคุณออกมาให้ทุกคนดูไหม จีเสี่ยวหมิงไม่รู้จะทำอย่างไรดี จึงทำได้เพียงมองไปที่หัวหน้าทีม และขอความช่วยเหลือด้วยสายตา หัวหน้าทีมก็ไม่คาดคิดว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นภายในทีมอย่างกระทันหัน เพื่อทำให้สถานการณ์คงที่และหลีกเลี่ยงไม่ให้ภาพลักษณ์ของทีมเสียหาย เขาจึงพูดกับปาร์คซูยอนทันทีว่า ปาร์ค ฉันเตือนคุณแล้วอย่าเอาเรื่องส่วนตัวของคุณมาปนกับภารกิจด้านสิ่งแวดล้อม หากคุณยังคงกล่าวหาทีมด้วยความเห็นแก่ตัวของคุณ ต่อไป ฉันจะไล่คุณซึ่งเป็นแกะดำออกไป ปาร์คซูยอนได้สูญเสียความสามารถในการตัดสินตามปกติไปแล้ว เมื่อเห็นว่าหัวหน้าทีมกำลังปกป้องจีเสี่ยวหมิง เขาก็ยิ่งโกรธแค้นมากขึ้นไปอีก ดังนั้นเมื่อมีการสะกดจิตซ้อนทับความไม่พอใจนี้ก็ยิ่งทวีความรุนแรง ดังนั้นเขาจึงวิ่งไป 2-3 ก้าวและกระโดดขึ้นไปบนหลังคารถเบนซ์คันแรกสุด โดยตรง แล้วตะโกนเสียงดังใส่ผู้คนที่ถูกปิดกั้นว่า ผมจะบอกความจริงกับพวกคุณองค์กรด้านสิ่งแวดล้อมนี้จัดกิจกรรมประท้วงแบบนี้ไม่ใช่เพื่อสิ่งแวดล้อมเลยสักนิด ภาวะโลกร้อนอะไรนั่นมันเหลวไหล มันคือธุรกิจล้วนๆ บริษัทต้นน้ำและปลายน้ำของโรงไฟฟ้า พลังงานลม และพลังงานแสงอาทิตย์ในยุโรปหลายแห่ง จะบริจาคเงินและให้งบประมาณสำหรับกิจกรรมแก่พวกเราเป็นประจำ เพื่อให้เราสร้างแรงกดดันต่อโรงไฟฟ้าถ่านหิน และสร้างแรงกดดันต่อรัฐบาลยุโรป เพื่อให้พวกเขาค่อยๆ ปิดโรงไฟฟ้าถ่านหิน เรื่องที่เกิดขึ้นในเยอรมนี พวกคุณรู้ใช่ไหม โรงไฟฟ้าถ่านหินถูกปิดทำให้ราคาไฟฟ้าสำหรับพลเรือนพุ่งสูงขึ้นกว่าครึ่ง ส่วนพวกที่ทำธุรกิจพลังงานลมและพลังงานแสงอาทิตย์ ต่างก็กอบโกยผลประโยชน์ไปเต็มๆ และพวกเรามาประท้วงปิดกั้นถนนในยุโรปเหนือ ก็ไม่ใช่เพื่อสิ่งแวดล้อมอะไรเลย แต่เป็นเพราะพวกเราต้องการใช้การรักษาสิ่งแวดล้อม เพื่อสร้างอิทธิพล ดึงดูดแฟนๆบนอินเทอร์เน็ต ไม่เพียงแต่จะเรียกร้องให้แฟนๆบริจาคเงินสำหรับกิจกรรมเท่านั้น แต่ยังจะเรียกร้องให้ชาวยุโรปทุกคนบริจาคเสื้อผ้าเพื่อนำไปรีไซเคิลเพื่อหลีกเลี่ยงมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมด้วย หากคุณตรวจสอบทางอินเทอร์เน็ตคุณจะเห็นวิดีโอที่เราประท้วงในประเทศและเมืองอื่นๆ ในยุโรปทุกครั้ง เราจะให้ที่อยู่ของเว็บไซต์ด้านสิ่งแวดล้อม โดยอ้างว่าลงทุนหลายล้านยูโร เพื่อสร้างสายการผลิตรีไซเคิลที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แต่จริงๆ แล้วมันเป็นแค่บริษัทเปลือกหอย หากพวกคุณส่งเสื้อผ้าเก่าไปยังที่อยู่นั้น เสื้อผ้าเหล่านั้นจะไม่ถูกส่งไปรีไซเคิล แต่จะถูกบรรจุรวมกัน และส่งออกไปยังแอฟริกา โดยตรงแม้แต่ค่าขนส่งทางเรือ ก็ยังเป็นของตัวแทนจำหน่ายในแอฟริกาที่รับผิดชอบ พวกเราไม่จำเป็นต้องลงทุน แม้แต่สตางค์เดียว แค่ออกแรงงานคนเล็กน้อย ก็สามารถแลกเงินจำนวนมากด้วยเสื้อผ้าที่คุณบริจาคมาได้ และเงินเหล่านี้ทั้งหมดก็เข้าสู่กระเป๋าของเราเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกระเป๋าของบรรดาหัวหน้า อีกอย่างพวกคุณรู้ไหมว่าทำไมพวกเราถึงจงใจทำลายภาพวาดที่มีชื่อเสียงระดับโลกในพิพิธภัณฑ์ทั่วประเทศในยุโรป บอกตามตรงเลยนะครับ ทั้งหมดนั้นได้รับการสนับสนุนจากนักสะสมอย่างลับๆ ตราบใดที่เราสามารถทำลายผลงานชิ้นเอกของศิลปินบางคนได้ เมื่อสื่อรายงานแล้ว ผลงานของศิลปินคนนี้ก็จะเป็นที่ต้องการในหมู่นักสะสม และตราบใดที่เราทำลายไปหนึ่งภาพ ผลงานที่ยังคงหลงเหลืออยู่ของเขาก็จะลดลงหนึ่งภาพ ซึ่งจะทำให้ราคาของผลงานที่เหลืออยู่เพิ่มสูงขึ้น นักสะสมก็แค่รออยู่ที่บ้านมูลค่าของของสะสมของพวกเขาก็จะพุ่งสูงขึ้นอย่างมาก กล่าวจบเขาก็ชี้ไปที่หัวหน้าทีมและกล่าวอย่างเย็นชาว่า คนนี้แหละเงินส่วนใหญ่ที่ได้จากกิจกรรมทุกครั้ง ก็เข้ากระเป๋าของเขาเอง เมื่อเดือนที่แล้วเขาเพิ่งซื้อรถ Dodge Challenger Dodge Challenger ที่มีเครื่องยนต์ขนาด 6.2 ลิตร ซึ่งเป็นหนึ่งในรถยนต์มัสเซิลคาร์ที่มีปริมาณกระบอกสูบมากที่สุดในตลาด คนที่เอาแต่พูดเรื่องสิ่งแวดล้อมติดปาก กลับซื้อรถที่มีปริมาณกระบอกสูบมากที่สุด ลองคิดดูสิว่ามันย้อนแย้งแค่ไหน จากนั้นเขาก็ชี้ไปที่จีเสี่ยวหมิง และตำหนิอย่างโกรธเคืองว่า ผู้หญิงที่พูดโกหกคนนี้ พอขึ้นไปนั่งในรถ Dodge Challenger ก็ทำหน้ายิ้ม เจ้าเล่ห์มีความสุขจนเกินบรรยาย แถมยังขอให้พาเธอไปดริฟต์หลายครั้ง ผมไม่เคยเห็นเธอตำหนิรถคันนั้นว่าไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเลย แต่พอมาวันนี้เธอกลับไม่ปล่อยแม้แต่เจ้าของรถเทสลายืนอยู่บนจุดสูงสุดของการรักษาสิ่งแวดล้อม เพื่อพูดจาโอ้อวด เธอเป็นเพียงขยะในหมู่ขยะคนเลวในหมู่คนเลว